สวัสดีครับผมวันนี้ผมพามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นตัวพ่วง FXZ สามร้อยหกสิบ แรงนะครับ ปี หกห้า โค้ด เจ ที แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สิบ น็อตยางใหม่ทุกเส้นเลยนะครับ ตัวนี้ได้มาพร้อมกับอู่ซุ่นชัยเดี๋ยวผมพาไปดูกันครับผม คันนี้ FXZ สามหกศูนย์ นะครับ เป็นพ่วงแม่ลูกนะครับ เป็นคอกกึ่งเกษตรนะครับเนี่ยคอกกึ่งกึ่งเกษตรมาพร้อมกับแผงทึบนะครับ แผงทึบโค้ด เจ ที สิบ น็อตนะครับ ยางใหม่ทุกเส้นเลย ดูได้เลยครับ ยางใหม่ทุกเส้น อ่าคันนี้ได้เป็นหัวเดิมบางนะครับ หัวเดิมบางเหมือนเดิม เลขไมล์แค่สองแสนกิโลเองนะครับ คันนี้เลขไมล์แค่สองแสนกิโลเอง เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับรับประกันรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ หลังหัวแบ็คหลังเดิมนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน ช่วงนะครับ ช่วงตัวแม่ก็เอาจริงๆ คือไม่ได้วัดเลยนะครับ ประเมินจากสายตาก็ประมาณหกเมตรสิบนะครับ ประมาณหกเมตรสิบสูงประมาณเมตรเมตรแปดเมตรเก้าได้อยู่ครับเมตรแปดเมตรเก้าได้อยู่ อู่ซุนชัย ตัวลูก ตัวลูกก็ ยาวหกเมตรแปดนะครับอยู่ไงวะหกเมตรแปดนะครับ ตีไว้อยืนนะครับหกเมตรแปดสิบ กว้างสองเมตรห้านะครับ บอกได้เลยคันนี้ก็น้องๆป้ายแดงนะครับ ไม่แพ้แน่นอนครับคันนี้ใครที่เอาไปก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลย ถ้าจะซื้อป้ายแดงมาซื้ออย่างนี้ดีกว่านะครับ อย่างนี้เอาไปทำกินได้เหมือนกันนะครับ เอาไปไม่ต้องซ่อมนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิม อันนี้มาเป็นเฟือง เฟืองเร็วนะครับ อ่า เฟืองเร็วนะครับ เฟืองแปดสามเก้า ครบตอบโจทย์นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถพ่วง สามร้อยหกสิบ แรงอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นปีใหม่ ๆ อย่างนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ก็แวะเข้ามาชมกันได้นะครับ ที่นครปฐมนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ